ฉันพูดเองจะตายพลังกันแล้วคุณจะไปไหนกันฉันไม่ทีไหนแต่โลก
เสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ด สเต็ปดำดงหนึ่งสเต็ป
เออโอเค เห็นคนเยอะไหมเนี่ย เฮ้ย พอแล้ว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  อายเขาไหมเนี่ย อ่ะคิดถึงไหมคิดถึงไหม โอเค ปะทุมขอเสียงหน่อย
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวเลยครับน้องนุ่น
ทำไมเอ่ยไม่ไหวทำไมเพื่อ
งานล่าสุดเราไปเล่นที่ไหนมา
ไม่รู้ว่ะ
เราไปเล่นที่วัดเทียนถวายมา และคนดูน้อยกว่านี้เยอะเลยแต่เสียงกรี๊ดเขาดังกว่าที่นี่เยอะมากเลยนะ
พี่พี่แม่แม่ ให้หนูนับ1 2 3 1 2 3เสียงดังๆเลยนะ โอเค โอเคนะไม่ให้เสียหน้ากันนะโอเค โอเค เอาไปนี่นะโอเค คอยฟัง1 2 3
โอ้โห แต่ว่ามีแค่ข้างหน้ากรี๊ดอย่างเดียวข้างหลังไม่เห็นกรี๊ดกันเลยอ่ะ ข้างหลังนู่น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 เลยนู่นเลย
เรื่องมากจริงว่ะ ข้างหลังข้างหลัง ไม่แป๊บนึงแป๊บนึง ข้างหลังข้างหลังโอเค อ๋อไม่ใช่ฉันเจมส์ เขายกป้ายไฟเจมขึ้นมาแบบเนี้ยแบบเนี้ย ดูเดี๋ยวนะ นับ1 2 1 2 1 2 3แล้วข้างหลังข้างหลังอ่ะ1 2 3โอ้เขาอยู่ไกลว่ะ
งั้นขอลองข้างหน้าข้างหลังรวมกันทีเดียวดังจังหนับเลยได้ไหม
คอยฟังลูกกัน โอเคนะ1 2 3
จัดมา
เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยไม่ต้องให้หนูเสียหน้าเลย